สบดี นะครับ วันนี้ก็จะมีนะครับเอาเรื่องนะครับ ก็ มาฝากกัน นะครับ ในเรื่อง คำว่าสแกมเมอร์เนี่ย นะผมก็ได้ไปฟัง เพื่อนๆหลายๆคน คำว่าสแกมเมอร์เนี่ย มันก็อยู่ในศีล นะครับสองข้อ ของ พระพุทธศาสนาเรานะครับ ศีลข้อแรกก็คือลักทรัพย์ และก็ศีลข้อที่4ก็คือมุสาวาทาเว นะฮะ ใครโกหก นะฮะ คนอื่น นะฮะเพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ เขาก็จะเรียกว่า มุสานะครับ แล้วใครที่ มุ่งที่จะ ได้ทรัพย์ ของคนนั้นๆนะฮะ เขาก็จะเรียกว่า ประสงค์ทรัพย์ก็คือลักทรัพย์นั่นแหละ ทีนี้สแกมเมอร์มันมาเกี่ยวอะไรกับ การ พูด โกหกและก็การหมายถึงทรัพย์นะสแกมเมอร์นี่มันจะมีอยู่ ผิดอยู่2ข้อ ก็คือ1พูดจาโกหก ว่า ตัวเอง มีดีมี อะไรต่างๆแล้วก็ เพื่อประสงค์นะทรัพย์ของเขานะครับ ประสงค์ทรัพย์ก็คือการได้ทรัพย์มาจาก ทุจริต นั่นแหละเขาเรียกว่า ก็ถือว่า ได้ทรัพย์โดยที่คนอื่นไม่ยินยอม เขาเรียกว่าลักทรัพย์เช่นกันนะ คำว่าลักทรัพย์นี่มันก็จะมาเข้าข้อ 2นะ ศีลข้อ2นะฮะ ของ คำว่าศีลห้านะครับ มนุษย์ก็จะชี้มาที่ศีลห้า ข้อ1ปานาข้อ2อทินนาข้อ3กาเมข้อ4มุสาข้อ5สุรา นะครับจะมีศีล5ข้อ ให้เราได้ พิจารณาตัวเอง ว่าเราเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่าอันนี้จะย้อนกลับมาที่เราเป็นสแกมเมอร์หรือเปล่า ถ้าเราไม่โกหกไม่หลอกลวงไม่หวังทรัพย์เราก็ไม่ใช่ นะครับเราก็ไม่ผิดศีล แต่ถ้าเรา นะครับ คิดจะเอาผลประโยชน์ ของคนอื่นโดยการโกหกหวังถึงทรัพย์ เราก็จะเป็นสแกมเมอร์ โดยตนเองแล้วก็จะเป็นทั้ง ผิดศีลด้วย นะครับอันนี้ก็คือสแกมเมอร์มันไปเกี่ยวกับศีลพอดี นะฮะ ก็หวังว่าท่านก็สำรวจตัวเอง นะว่าตัวเองอยู่ใน สแกมเมอร์ ไหม นะครับ นะหวัง ทรัพย์คนอื่นนะครับ อันนี้ก็ เป็นศีลนะสำหรับ2ข้อ นะครับว่าสแกมเมอร์มันจะไปตรงกับศีลหรือเปล่านะครับ เฮเลน นะครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆ นะครับก็สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับก็ หยิบเอาศีลกลับมาฝากกันสักหน่อยนะครับ เพื่อเรา จะได้ทราบว่าพิสูจน์ตัวเองว่า เป็น ระดับไหนขั้นไหนนะครับ ขั้นที่1นะฮะก็คือถ้าเป็นพุทธนะฮะ ถ้าเป็นชาวพุทธ อันนี้จะพูดเฉพาะชาวพุทธนะฮะ เราก็จะไม่พูดเรื่องของ คนอื่นนะจะพูดเฉพาะชาวพุทธศาสนิกชนนะครับที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ว่า ท่านมีสักกี่ข้อนะครับก็ไปพิจารณาดูเอาเองนะครับ หลังจากไม่ค่อยได้ไลฟ์กันมา หลายวันนะครับนานแล้วนะครับหลายเดือนว่างั้นเถอะนะครับเพราะว่ามันภารกิจ ช่วงก่อนๆมันก็ร้อนด้วยนะครับช่วงเย็นๆอากาศเย็นสบายๆ นั่งที่บ้านก็ พูดได้นะครับนะข้อหนึ่ง อันนี้สำหรับชาวพุทธนะครับ ข้อหนึ่งคือ อทินนา ข้อหนึ่งก็คือปานานะครับ ปานาก็ ละเว้นนะครับ ละเว้นหรือห้ามนะครับ ทำไมละเว้นก็ห้ามนะบางทีมันคนมันก็ มันเว้นไม่ได้มันก็ต้องฆ่าแต่ว่าก็ให้ รู้ว่าเรา งวนละเว้นนะก็ให้ละเว้นนะครับไม่ได้บังคับ ถ้าไม่ฆ่าก็คือบังคับนะฮะก็เป็นการละเว้น นะจากการฆ่า ไม่ว่าจะเป็นฆ่า นกฆ่าหนูฆ่าปูฆ่าปลาฆ่ายุงฆ่าอะไรพวกนี้ก็เป็นการละเว้นนะครับ เราละเว้นได้มันก็ดีต่อตัวเราเอง นะครับ นะข้อที่สองก็คือ ลักทรัพย์ก็คืออทินนาทนาเวนะครับลักทรัพย์ หมายประสงค์ทรัพย์ของคนอื่นมาเป็นของเรา โดยทางตรงทางอ้อมทางอะไรนะฮะอันนี้เราก็ นะครับก็คือข้อนี้นะข้อที่3ก็คือกาเม ประพฤติผิดในกาม นะ อย่างจริงหรือ ประพฤติผิดนั่นแหละนะครับละเว้นนะครับ ระหว่างมีคู่ไม่มีคู่อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็คือ ถ้าผิด จะทำอย่างไรพี่น้องก็ต้องเข้าใจนะครับ ว่าเพราะว่า ตัวนี้ถ้าผิดมันก็ คือการอันนั้นชีวิตนะครับนะ หมายถึงชีวิตแล้วข้อ4ก็คือมุสานะครับ มุสาวาทวีก็คือโกหกแหละโกหกพกลม นะครับโกหก ปิ่นปอกหลอกลวงอะไรพวกนี้นะอยู่ในข้อนี้ นะและข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสุราก็ ละเว้นจากสิ่งมึนเมา ทุกอย่างเป็นละเว้นนะไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าละเว้น ก็ให้ละเว้นนะ ถ้าใครละเว้นได้ นะครับเราก็จะ ถ้าใครละเว้นได้เราก็จะ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็จะปลอดภัย จากเราด้วยจากคนอื่นด้วย นะครับ สมมติว่าฆ่าสัตว์อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรา ไม่ฆ่าสัตว์เราก็ทำให้เราไม่เจ็บป่วย นะครับอายุเราจะไม่สั้นนะ ข้อต่อไปก็คือ เราก็จะไม่ ถ้าลักทรัพย์ถ้าไม่ลักทรัพย์เราก็จะอยู่ดีมีสุขเราก็ไม่ต้องเสียทรัพย์ นะ ข้อ3แล้วก็ เราก็จะ กาเมถ้าเรา ไม่ปฏิบัติเราก็จะอยู่ สบายในด้านมีครูนะครับ ก็ข้อที่5กมุสาเราไม่โกหกพกลมแล้วก็ไม่ฝึกตัวเอง นะฮะก็ไม่พูดอะไรก็พูดแต่ความจริง ซื่อตรงกันนะครับเราไม่หวังประโยชน์ที่หวังแทะเลมบายใส่ร้ายคนอื่นอะไรพวกนี้นะฮะ นะ ข้อสุดท้ายก็คือ ของมึนเมานะครับเว้นได้ก็เว้นนะเพราะอุบัติเหตุมันก็เยอะนะครับนะ ก็คือวิปริตนั่นแหละนะฮะสุดท้ายดื่มมากๆก็วิปริตนะครับ นี่ก็คือผลของการที่เรา ยึดถือใน ศีลได้นะครับมันก็จะละเว้นไปได้ใน ด้านต่างๆนะฮะอันนี้ก็เก็บเอามาฝากไว้นะครับว่า ทุกๆคนมีศีลอยู่ขนาดไหน ก็ต้องไปดูตัวเองนะฮะเรามีสักกี่ข้อ กี่ข้อดี1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อหรือ5ข้อ ถ้า5ข้อก็ไปการันตีเป็นโสดาบันนะครับในทางพระพุทธศาสนา นะครับ หรือยึดถือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างเคร่งครัดนะครับถือศีลท่านก็ได้เป็นโสดาบันแล้ว ไม่ต้อง ไปเกิดนะฮะก็รู้แล้วนะครับรู้ในตัวเอง นะฮะอันนี้ก็หยิบมาฝากกันสำหรับท่านที่ มี นะความ เป็นไปได้ หรือความที่ มีน้อยมีมากนะฮะมันฝึกกันได้นะครับก็ฝึกเอา ถ้าท่านอยากมีเยอะท่านก็ฝึกเอา นะครับฝึกก็เป็นการฝึกจิตจุดใจตัวเองด้วยนะครับ ไม่ให้โลภโมโทสันไม่ให้ อิจฉาริษยาเป็นการ นะครับสร้างใจเราให้ดีนะเราจะได้ไม่ ลำบากนะครับ นะก็วันนี้ก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับพบกันแบบ สบายๆกันสักหน่อยนะครับ รับช่วงบ่าย นะครับวันนี้คงจะไว้ประมาณนี้ ขอบคุณคุณไฮเลน นะฮะแล้วก็คุณ U88 บวกนะฮะ นะครับ นะฮะ นะก็ ขอขอบคุณนะครับนะผมคงจะเอาไว้ประมาณนี้นะฮะแต่ไว้โอกาสหน้าก็มาพูดคุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้ประมาณนี้โชคดีมีชัยทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย ทดสอบ <laughs>